เพื่อนๆตอนนี้ยังอยู่ในช่องความรู้นะคะ อันนี้คือเป็นช่องแรกของเราเลยนะคะ เราจะทำเกี่ยวกับความรู้เรื่องสัตว์ต่างๆนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับ ซิตาโคซอรัสนะครับ ซิตาโคซอรัสเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์ที่อยู่ในไทยนะครับ อันนี้เป็นหนังสือสารานุกรมไดโนเสาร์นะครับ ซื้อที่ โรบินสันนะครับ ที่กำแพงเพชร อันนี้ถึงแม้จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ซิตาโกซอรัสอ่ะก็เป็นบรรพบุรุษของไทรเซราทอปส์นะครับ เป็น บางเป็นไดโนเสาร์กินพืชตัวเล็กที่เดินและวิ่งได้เร็วด้วยสองขาไม่ใช่สี่ขา ซิตาโกซอรัสและไทรเซราทอปส์มีลักษณะจะงอยปากคล้ายกับนกแก้วเช่นเดียวกัน ลักษณะจะงอยปากนี้เองเป็นที่มาของชื่อซิตาโกซอรัสจะงอยปากคมเพื่อ จะงอยปากคมช่วยเพิ่มแรงกัดให้ทรงพลังและจะงอยปากประกอบด้วยเคราติน เหมือนเล็บของเราซิตาโคซอรัสอาจจะเล็มพืชพุ่มเตี้ยๆที่เหนียวมากพวกมันอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อม ที่ค่อนข้างแห้งแล้งและอาจจะต้องอาศัยอยู่ใกล้ๆแหล่งน้ำทะเลสาบเพื่อให้หา อาหารได้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ซิตาโกซอรัสแตกต่างจากไดโนเสาร์มีเขาตรงที่ขาหน้ามีนิ้ว4นิ้ว ไม่ใช่5นิ้วนะคะ เพราะถามว่าทำไมมันมี4นิ้วไม่ใช่5นิ้ว เพราะมันเป็นบรรพบุรุษยุคแรก มันคือเซราทอปเซียขนาดเล็ก เหมือนกับเจ้าโปรโตเซราทอปส์นะครับหน้านี้ อันนี้มีประวัติอันนี้ มีประโยชน์เยอะมากเลย
ป๊าป๊าดูหนูเนี่ย
โอเค เดี๋ยวอันนี้เขาจะเป็นแถบแนะนำนะคะ อันนี้ แถบแนะนำเขาบอกว่าชื่อซิตาโกซอรัสความหมายกิ้งก่านกแก้วช่วงเวลา 119.97 ถึง .5 ล้านปีก่อนต้นยุคครีเทเชียส สถานที่พบมองโกเลียจีนและไทยนี่ครับไทย ฟอสซิลโครงกระดูกที่สมบูรณ์จำนวนมากกว่า 400 ตัวความยาว 2 เมตร ทีนี้ก็จะดูเลยนะครับมาอาศัยอยู่ในทะเลทรายนะครับ อย่างเช่นโกบี
ร้อนเก่งร้อนมาก
ไทยแล้วก็จีน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็คงรู้ใช่ไหมคะว่า ในประเทศไทยสมัยก่อน เป็นในยุคไดโนเสาร์เป็นพื้นที่ทะเลทรายดูจากตรงนี้ได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าทำไม
ป๊า ป๊า ถึงช่องตั้ง
ทั้งที่เป็นทะเลทรายเหมือนกันจึงไม่มีเจ้าตัวนี้และโอวีแรปเตอร์นะครับโอวีแรปเตอร์ก็คือจอมขโมยไข่
ชื่อ ชื่อ YouTube ว่าอะไรนะ กัน อะไรนะ
ยัง
เราอันนี้นะคะเขาจะบอกว่า อันนี้เขาบอกว่าสถานที่พบก็ที่อ่านไปแล้วก็ฟอสซิลโครงกระดูกสมบูรณ์นะครับ
อยู่ เห็นไหมพี่โตเขาพูดอยู่
โอเคครับ ทุกคนดูภาพนะคะภาพหน้าเขาจะมีโหนกแก้มนะคะโหนกแก้มที่ยาว
มันไม่อยู่ ไม่ถ่ายให้
ถึงแม้เขาจะไม่ได้พัฒนาหน้าตานะครับแต่
พูดรู้เรื่อง
เขาก็มีโหนกแก้มยาวนะครับแล้วนี่ก็เป็นดวงตา แล้วก็ใบไม้ที่เหี่ยวแห้งทำให้เรารู้ว่าเขาอยู่ในทะเลทรายครับ โอเคครับถ้างั้น เดี๋ยวอาทิตย์ต่อไปเราจะมา รู้เรื่องเกี่ยวกับ แป๊บนึงนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นไดโนเสาร์ไทยถ้าเกิดเราจบไดโนเสาร์ ไซเรสารานุกรมไดโนเสาร์เล่มนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อเกี่ยวกับไดโนเสาร์พวก ยูทาแรปเตอร์แล้วก็ไดโนคินีนัสนะครับ โอเคครับขอจบการ present เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ